เอาเห็นก็บอกว่าจะจะเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะ วันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ย นะครับเขาว่างั้นนะผมดูข่าวมันผ่านยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับใครรู้ข้อมูลอะไรก็ บอกกล่าวกันด้วยนะครับ ล้างมือก่อนพอแล้วเรื่องจับมือเอ๋ปรีณาพอแล้ว โลกมันไม่ได้แตกเรื่องจับมือเฉยๆก็แปลกนะผมก็แปลกประหลาดใจเหมือนกันนะ ปีที่แล้วอ่ะ พอผมไม่จับมือกับกับเต้มงคลกิตเนี่ย ข่าวก็ไปลงโอ้โหข่าวใหญ่ข่าวโต นะครับ ไม่จับมือกับเต้มงคลกิตข่าวก็นำเสนอกัน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ พอจับมือกับปรีนาหน่อย ก็ ลงข่าวกันชุดใหญ่ไฟกระพริบอีก เออประหลาดดีนะ เรื่องมันไม่ควรจะเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นอะไรเลยก็คนก็สนใจกันนะนะ ก็ต้องขอบคุณ สื่อทุกแขนงนะ สงสัยเห็นว่า เอาผมไปลงเนี่ย แล้วจะทำให้เรตติ้งข่าวดีหรือเปล่า โอ้นั่นแปลว่าเราดังนี่วะ ถ้าเราไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยเขาจะเอาข่าวไปลงทำไม เห็นไหมเขาก็ต้องขายข่าวขายโฆษณานะครับ ก็ให้ดูจับมือหรือไม่จับมือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนอะไรเลย อยากจะดูกันเป็นสีสันสนุกสนานก็ว่าไปนะครับ แต่ไอ้ที่มาด่าผมต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ใช่นะ นะครับเข้าใจกันสมัยนะ นะตอนนั้นไม่จับมือกับเต้มงคลกิตก็เป็นข่าวจับมือกับเอ๋ก็เป็นข่าวซึ่งข่าวที่นำเสนอไปไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนเลย ก็แปลว่าเราเขาข่าวผมมองว่าเราเป็นเป็นคนรู้จักเยอะ เมื่อเอาข่าวเราอย่างเงี้ย มันเป็นสีสันทางการเมืองอะไรเงี้ยนะแต่เขาคงขายข่าวขายโฆษณาได้นะ แต่อย่ามาว่าผมจับหรือไม่จับมันไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับโลกมันไม่ได้แตกนะพอกันได้แล้วนะ บางคนมาด่าผมโอ้โหจับมืออย่างนั้นอย่างนี้ บ้าไปแล้ว ง่ายคุณพีรวิทย์บอกทักทายกันผิดเหรอครับเออ สื่อสนใจในตัวผมมานานแล้วผมถึงได้บอกไงผม <laughs> นี่ไม่ได้โม้ ผมมันดังมาตั้งแต่เด็ก วัยรุ่นแล้ว แต่ตอนนั้นดังคนอื่นไปดังในทางไม่ดีเพราะสื่อสมัยก่อนเนี่ยมัน มันพยายามยัดเยียดให้คนเข้าใจว่าผมเนี่ยเป็นอันธพาล ผมไม่เคยเป็นอันธพาล ผมไม่เคยรังแกคน แต่ผมสู้คนและผมไม่ชอบเห็นคนถูกรังแกเท่านั้นเอง กล้องชัดมากนะปอ ผมใช้เนี่ยถามถึงเพื่อนๆหน่อยผมใช้ Samsung เอส ยี่สิบ นะครับอุลตร้านะครับ ตอนเนี้ย ผมไลฟ์สดกับพี่น้องเก้าร้อยหกสิบเก้าท่านเนี่ยผมนั่งตรงกลาง จอเป๊ะ แต่ถ้าเกิดผมไลฟ์สดเสร็จแล้วปุ๊บแล้วผมแชร์ลงไปนะครับในเฟซผมใครที่มาดูทีหลังเนี่ย ถ้าเห็นหน้าเลื่อนเฟซมาก็จะเห็นหน้าผมอยู่ตรงกลางเนี่ยแต่พอกดเข้าไปปุ๊บผมจะเอียงไปอย่างนี้เลย ไม่รู้เพราะอะไร จะจับมือใครมันก็สิทธิ์ของเราสื่อชอบจุดประเด็นใช่คุณเพอเจอร์พูดถูก จะจับหรือไม่จับมันก็สิทธิ์ของผมอะ ป๋ามีความคิดยังไงกับการกระทำของคุณเอ๋ไม่มีความเห็นครับ คุณเอ๋ทำให้คนคลายเครียด ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่อแต่ว่า ผมว่าเขาก็มีดีในตัวเขานะถ้าไม่ดีจริงไม่แน่จริงอ่ะเขาจะเป็นสสมาสี่สมัยเหรอ นะ ผมไม่รู้นะ อาจจะเป็นการตลาดเขาหรือเปล่า หรือว่าภูจะอะไรแชมป์ที่ไหนศาลาใหม่สวยไหม คุณเบญจมาศบอกว่ารู้อยู่ค่ะคนบ้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ยแปลว่าคนราชบุรี ก็ขอบคุณนะครับสสราชบุรีคนสวยนะครับ ฟังดีๆก่อนนะ ขอขอบคุณสสราชบุรีคนสวย ที่ผมพูดไม่ได้หมายถึงคุณเอ๋ปรีนา ขอขอบคุณท่านสสกุลวลีนพอมรบดีสสแคมป์นะครับเขตหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดเขตเมืองอ่ะ ที่ เอานำฝากกล้วยฉาบ น้ำตาลโตนดมาให้พี่วันนะครับขอขอบคุณน้องแคมป์ด้วยนะครับของเขาอร่อยจริง หลังนั้นออกข่าวน้องแคมป์ก็บอกนะนะสสแจกกล้วยในสภา เขาก็นึกว่าแจกกล้วยคือเป็นเงินไงเพราะว่าธรรมนัสเคยบอกว่าเอากล้วยไปพวกลิงก็จบแล้ว น้องแคมป์แจกกล้วยครับกล้วยฉาบกล้วยฉาบน้องแคมป์ก็แจกไปทั่ว น่ารักคนนี้ขยัน พี่หวันพี่หวัน ดูอยู่ป่ะเนี่ย นั่งศาลาใหม่ปกติตรงนี้มีลมแต่วันนี้ลมไม่มีเลยครับร้อนชิบหาย ก็ วันก่อนนะครับเมื่อวันพุธนะวันพุธใช่ป่าวะ เพราะวันพฤหัสใช่เมื่อวันพุธเมื่อวันพุธนะครับที่ผมไลฟ์สดเรื่องจับมือหรือไม่จับมือปรินาอะไรเนี่ยนะ แล้วผมใช้ถ้อยคำหยาบคายออกไปเยอะต้องกราบขอประทานโทษพี่น้องประชาชน ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ใช้วาจาไม่สุภาพนะครับวันนั้นพูดคำหยาบเยอะไปหน่อยมันโมโหครับเอิญอาจอยากระบายกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ป่าหน้าใส มันกล้องมันดีนะ กล้องมันดีเดี๋ยวให้ดูศาลาเปล่าอยากดูศาลารอบๆเปล่า เดี๋ยวนะ
แต่ที่จริงก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะ มีบัตรประชาชนติดไป
อะไร
ติดมา
พี่จี๊ดนะครับแม่บ้านประจำบ้านผมนะครับดูแลตั้งแต่สมัยพรรคมวลชนใช่ไหมใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
ศาลาสวยไหมเนี่ย
เห็นไหมคะพี่เห็นยังได้ส่งที่อยู่เนี่ย นี่นะ ค่ะ
สวยเปล่า
ตา มันมันมันทำตัวอักษรใหญ่ได้นะพี่พี
นี่ แต่ก่อนผมนั่งตรงนี้ไง นี่สมุนผม ทำไมมึงมีสีเดียววะไม่มีสีอื่นบ้างวะ แต่ก่อนผมนั่งตรงนี้นี่ไงแจ็คไอจิว อ่าตอนนี้นั่งนี้ เจ๋งไหม ก็บางคนเนี่ยนะ บอกป๋าวันป๋าวันเปลี่ยนมุมนี้มั่ง เมืองชัยโทรมาฮะ ตอนนี้ทำไม แป๊บหนึ่งปรับจอก่อน คิงพรหมเน เดี๋ยวจะส่งรูปพระนี้ให้ดู หลวงปู่ สุขวัดมะขามเท่า หลวงพ่อกันวัดพญาต แล้วคงบางกระพร้อม มีคนก็จะเสนอขายไม่รู้แท้ป่ะเลยส่งให้ดู เฮียวิชัย เฮียไม่มาเลย หายไปหลายวัน เฮียวิชัยวิริยะนะครับเป็นแฟนพันธ์แท้ผมนะครับ แล้วก็ ชอบแอบจีบ เอฟ ซี ผมนะครับเจนาดูอยู่เปล่าเจนารัตนาอภินาชินัตนาป่ะ เจนาเป็นแฟนคลับผมนะเฮียวิชัยโดนแน่ผมฟ้อง สวยนะครับสวยนะครับ ก็ใครสนใจแบบนี้นะครับโฆษณาให้น้องมาหน่อย ชื่ออะไรวะ ร้านหมู ค้าไม้เก่าบางแพ จังหวัดราชบุรีนะครับ แต่ที่ผมสั่งศาลาเข้ามาเนี่ย เป็นแฟนคลับผมด้วย ผมโคตรดีใจเลยนะ ที่ หมายถึงบางทีสั่งของซื้อสองสั่งอะไรเงี้ยพอรู้มาจากผมเนี่ยเขาจะ เขาจะบอกเป็นแฟนคลับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่รักวันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะผมมาถึงจุดนี้ได้ไงนะผมสสมีห้าร้อยคนนะ ทุกคนก็มีแฟนคลับของเขาหมดแหละ แต่ว่าของผมมันปรากฏชัดใน Facebook เนี่ยคนติดตามผมเจ็ดแสน แปดได้มั้งเจ็ดแสนแปดป่ะเจ็ดแสนแปดเจ็ดแสนแปดหมื่นคนเนี่ย ก็เอาจริงเจ็ดแสนแปดเนี่ยเอาผมคิดตามๆครึ่งนึงอ่ะ สามแสนสามแสนแปดเอ่อ เจ็ดแสนแปดใช่ไหมสามแสนเก้าเนี่ยเอาสี่แสนเนี่ยรักผมแน่ๆผมว่านะ เฮ้ยนานๆนะ
ใช่
อีกสามแสนกว่าอาจจะมาส่องก็ได้
ติดตาม
ติดตามเนี่ย
ติดตามความเคลื่อนไหว
เอาถ้าไม่ชอบจะติดตามบางคนมันไม่ชอบก็ติดตามนะ
ติดตามความเคลื่อนไหว
ไปดูความเคลื่อนไหวแต่ผมขอครึ่งเดียวจากนี้ที่รักผมผมมีความสุขและ happy ย้ายมาอยู่บางบอนหนองแขมกันให้หมดดิ <laughs> ถึงเวลาลงคะแนนให้ผมด้วย <laughs> นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ <laughs> ก็แปลกวันนั้นผมใส่อารมณ์นะ ผมด่าพูดคำหยาบเยอะไปเนี่ย แต่มันโมโหอ่ะไม่ไม่ มันด่าแบบไอ้พวกโลก สังคมจอมปลอมไร้สาระบ้าบอคอแตก วันนั้นคนดูตั้งห้าหกพัน เออ
ใช่
ผมจะเล่าให้ฟัง ผมเคย ไปเที่ยววัดของพี่เอกสรพงษ์นะที่พี่เอกเขาเป็นโยมอุปถากวัดนี้อยู่อะ วัดอะไรตรงโคราชนะครับที่มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆอะ วัดของคุณสรพงษ์ชาตรีนะ นะครับ ผมก็ไลฟ์สดนะสอนคนถือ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 โทรศัพท์ตาม ผมก็แนะนำผมมีวัดตรงนั้นมีพระตรงนี้สวยงามอย่างนั้นนี้ จนประมาณเกือบชั่วโมงนะครับสองบอกพี่หนุ่มพอเหอะทำไมมึงเมื่อยเหรอ เปล่าพี่ คนดูเจ็ดสิบคน อะไร พาไปชมวัดคนดูเจ็ดสิบคน ผมก็น้อยใจ เอฟ ซี บอกไม่นะไม่ไลฟ์แล้วเว้ยขึ้นรถไปย้ายไปที่อื่น ผมไลฟ์สดถือ โทรศัพท์ในมือในรถเนี่ย ผมไลฟ์สดบ่นว่าพาไปดูวัดพาไปเรื่องงานบุญงานกุศลคนดูเจ็ดสิบพอผมบ่นบ่นโวยวายโวยวายเสียงดังอาละวาดหน่อยคนดูสี่พัน เออคนเรานี่ก็ชอบดูความ ผิดพลาดของคนหรือความ เดือดร้อนของคนอื่นเหรอ หรือดูความจะดูว่ากูพลาดอะไรเข้ามาดูกันเยอะ
ไม่ก็เหมือนดูหนังไงเราชอบดูหนังแอคชั่นเนี่ย
ชอบดูหนังแอคชั่น
ไอ้พวกไอ้พวกพวกรายการธรรมะอ่ะไม่ค่อยดู <laughs> จริงนะ
เออแต่จริงรายการธรรมะตอนเช้าวันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะจริง บางทีเปิดทีวีมาตอนเช้ามืดนะวันอาทิตย์นะ
ไม่วันอาทิตย์
ว้ายไปรายการแมว
ทำในใจ
แต่พอมึงเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจดิมึงเข้าหาวัดหมดอ่ะ
ใช่
ถูกป่ะ ก็สสบีลานะยังดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เออเขาเป็นแฟนคลับผมนะเขาเป็นสจนะราธิวาสนะ ชนะสุรเชษฐ์แวอาแซนะ สุรเชษฐ์แวอาแซในประชาธิปัตย์นะครับนราธิวาสนะผมจะบอกให้พูดจาเก่งนะ อภิปรายในสภาชอบด่าพ่อผมประจำด่าเสร็จก็ออกมาขอโทษพี่เหลิมขอผมแวะพี่หน่อย จะได้จะจะได้เป็นข่าว